ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ จะมาพูดคุยตามภาษาคนทำเกษตรนะครับ ก็เป็นช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ ก็จะมาท่านผู้ชมมาชมพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูสวนนะครับ พริกขี้หนูสวน ซึ่ง ช่วงสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ก็มารดน้ำให้เขานะครับนี่ผมก็ให้ดู ดูการรดน้ำสปริงเกอร์นะครับ พริกขี้หนูสวนฤดู แล้งนะครับ หรือฤดูร้อนเนี้ยนะครับ ราคาค่อนข้างแพงนะครับ ราคาจะ เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาแล้วนะครับ เดือนมีนานี่ก่อนเดือนมีนาเนี้ยนะครับ มันจะอยู่ประมาณแค่กิโลกรัมละ ร้อยสามสิบ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง ร้อยแปดสิบสองร้อยแล้วนะครับ แต่เฉพาะสงกรานต์เนี้ยนะครับ ก็ตอนนี้สองร้อยนะครับ ที่ขายปลีกเนี้ยนะครับ ขายส่งให้เขาก็ร้อยแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะมา พาท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ พริกขี้หนูนะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้เก็บนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เก็บ ก็เย็นแล้วนะครับ ก็เริ่มเย็นแล้วก็ออกมารดน้ำนะครับ ก่อนเที่ยงก็ไปอีกที่นึงไปตัดบวบมานะครับ ที่ผมให้ดู เรื่องการใช้ สารเคมีโดยไม่ต้องฉีดนะครับ ที่ผมให้ไปดูบวบนะครับ ก็ตรงนั้นนะครับนี่ก็มารดน้ำ รดน้ำให้เขาก็เว้นไปหลายวันเลยนะครับ สี่ห้าวันเลย นะครับ ก็วันนี้ก็มารด นะครับ เม็ดขี้หนู สวน ลูกสวยๆนะครับ เม็ดสวยๆถึงแม้จะเป็นฤดูแล้งนะครับ ครับนี่ผมรดน้ำให้น้ำโดยสปริงเกอร์นะครับ โดยสปริงเกอร์ นะครับ นะครับก็ จะมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ พริกขี้หนูสวนสวยๆนะครับ ไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ สำหรับเทศกาลแต่ละเทศกาลเนี้ยนะครับ นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ จะดกหรือไม่ดกก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูเอานะครับก็ผมก็ ไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะครับผมก็ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ผมเอาเรื่องจริงนะครับอันนี้ก็ ที่ผมปลูกมาที่ผมให้ดูนะครับ ตั้งแต่ถ้าใครได้ติดตามผมมาตั้งแต่แรกเนี้ยนะครับก็คือที่ ผมปลูกกระหล่ำปีนะครับนี่ผมก็ยังให้ดู กระหล่ำปีนี่ผมก็ยัง เหลือจะพอให้เห็นอยู่นะครับ นะครับ ต้นพริกนะครับ นะครับ